好，我按了，好，别讲话啊！一二三。สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ โอเค เสียงเรียบร้อยนะคะ เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคน มาแล้วกับปัญหาหลักๆของทุกคนเลย ของช่างของลูกค้าของหลายๆคนที่มีปัญหากันนะคะ วันนี้เรามาให้คำตอบกับทุกๆคนพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาเนาะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอหัวใจรัวๆนะจ๊ะ ขอหัวใจรัวๆนะคะ อ่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการทำความสะอาดหลังต่อขนตา หรือเอ่อลูกค้าจะมาต่อขนตา หรือลูกค้าจะมาเติมขนตาก็คือทุกอย่างจะมีในไลฟ์นี้นะคะ เราไปอย่างไวดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ มากัน อย่างแรกเลยนะคะที่เราต้องรู้นะคะก็คือข้อควรระวังของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือช่างที่ใส่คอนแทค ลูกค้าที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ หรือช่างที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะคอนแทคเลนส์ใส่ต่อขนตาได้ไหม ต่อได้ค่ะ ใส่ต่อได้ ป้องกันไอกาวทุกอย่างได้ แต่ว่าคอนแทคเลนส์จะใส่ซ้ำได้อีกไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไอกาวเมื่อเข้าคอนแทคเลนส์แล้วมันจะล้างไม่ออก มันจะเกาะติดในคอนแทคเลนส์เลย เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใส่คอนแทคเลนส์มาต่อ เราต้องถามเลยว่า เอ๊ะ ลูกค้าใส่รายวันหรือรายเดือนคะ ต้องถามเลยนะคะ นี่คือสำคัญมากๆ ถ้าลูกค้าใส่รายวัน เราแจ้งเขาว่าถ้า ต่อขนตาเสร็จแล้วกลับไปถึงบ้านแนะนำให้ถอดทิ้งเลย ไม่ใส่ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่รายเดือน เราก็ต้องมีอะไรคะ ที่เป่าเอาไว้ให้ดูเลยนะคะ เราต้องมีตลับนะคะ ตลับเก็บขนตาอ่ะเป่าเป่าเอาตลับเก็บขนตาโชว์ให้หน่อยนะคะ ในกล้องข้างหลังเนาะ อ่ะเราเอาตลับแล้วก็ที่ที่ตลับแล้วก็เป็นที่ล้างคอนแทคเลนส์ให้กับลูกค้านะคะ เราจะมีให้ในห้องน้ำนะคะ เราจะมีให้ในห้องในห้องน้ำเลยก็คืออ่ะลูกลูกค้าทุกๆคน จะ ได้ใช้นะคะอ่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังเราให้เขาถอดออกก่อน แล้วพอเขาเอ่อทำการต่อขนตาเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยให้เขาทำการใส่กลับคืนมา เราต้องมีที่ล้างต้องมีที่วางให้เขานะคะโอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปที่เราต้องรู้เลยนะคะ ต่อไปคือสิ่งที่เราต้อง รู้นะคะ ก็คือ หลายๆคนน่าจะทราบเนาะ รู้ว่า เอ๊ะ เวลาเราทำการต่อขนตาเสร็จแล้วเนี่ย เราห้าม ใช้ ที่ล้างเครื่องสำอางสูตร oil หรือสูตรครีม เพราะมันจะทำให้ขนตาของเราเนี่ยมีคราบครีมและคราบ oil มันอาจจะล้างโฟโฟโฟมอ่าโฟมล้างหน้าของเราแบบไม่เคลียร์ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ใช้แบบครีมหรือแบบ oil เข้าใจไหมคะ เราใช้สูตร water นะคะ แบบครีมหรือแบบ oil เราไม่ใช้นะคะ ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีที่เอามาถ่ายให้เป็นของเป่าเอง เป่าให้ลูกค้าใช้นะคะ แต่หลังต่อขนตาเราจะใช้สูตรน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อยค่ะ สวัสดีคิติมานะคะอ่ะ เราจะใช้ สูตร water แต่สูตร oil เราก็เอาไว้ในห้องน้ำให้กับลูกค้า เราใช้เมื่ออะไรคะ เมื่อลูกค้าปัดมาสคาร่ามาทาอายแชโดว์มาแต่งหน้ามาสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะล้างออกยากถ้าใช้น้ำ เราจะใช้สูตรครีมหรือสูตร oil เราจะมีทุกแบบให้ลูกค้าในห้องน้ำ เราจะมีทั้งสูตรครีม ทั้งสูตร oil ทั้งสูตร water water ก็คือลูกค้าต่อขนตาไม่พอลูกค้ายังแต่งหน้ามา เราก็ให้เขาไปล้างออกเองในห้องน้ำ แต่ถ้าลูกค้าปัดมาสคาร่าทาเอ่อทาอายแชโดว์แต่งหน้ามา เราก็ให้เขาไปล้างออกเองโดยใช้ oil หรือครีม มันจะไวกว่านะคะ มันจะไวกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีทุกอย่างให้กับ ลูกค้านะคะ แต่ว่าเราจะให้ลูกค้าใช้หลังต่อเฉพาะสูตร water นะคะ อย่าลืม อย่าลืมนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปคือ สปาค่ะ ลูกค้านะคะ ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้ว ถ้าเราจะต่อให้ลูกค้าเราต้องทำสปาก่อน เพราะว่า เป่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยทั้งร้อย ไม่มีใครเช็ดคราบออกสะอาดหมดจดไม่มีค่ะ ช่างต้องทำการ ล้างสปาให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ สปาในที่นี้ไม่ว่าคุณจะใช้สปาปีศาจน้อย หรือสปา ปีเอ่อสปาซากุระได้หมดทั้งสองอัน โอเค ใช้ดีทั้งสองอัน เพราะว่าทางร้านก็ใช้ทั้งสองอันนะคะ และเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้โดยใช้ปีศาจน้อยค่ะอ่าปะเปาโชว์ปีศาจน้อยให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ปีศาจน้อยตัวนี้ทางร้านใช้ ใช้ตลอดนะคะแล้วก็ซากุระก็ใช้แต่ซากุระช่วงนี้เข้ามาไม่ได้ก็เลยมีเฉพาะปีศาจน้อยที่ยังขายเหลืออยู่ไม่ถึงยี่สิบขวดนะคะไม่ถึงยี่สิบขวดแล้วก็ต่อไป
ไม่ถึงสิบแล้ว
อ่าไม่ถึงสิบขวดแล้วนะคะปาปาบอกไม่ถึงสิบขวด เพราะฉะนั้นเรา มีเฉพาะปีศาจน้อยปีศาจน้อยหมดก็ไม่มีแล้วค่ะน่าจะพักระยะ เอ่อสักระยะใหญ่ๆนะคะกว่าจะมีเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นของเหลวมันจะนำเข้ามาได้ยากนะคะโอเค อันนี้คือสปาเดี๋ยวเราจะทำสปาโชว์ให้ดูกันนะคะว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะคะเราต้องทำยังไงต่อไปคือก่อนที่จะทำสปาเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเราจะใช้อะไรทำสปาอ่า เป็นตัวนี้ สิ่งที่เราจะเอามาใช้ทำสปาก็คือ ฟองน้ำและแปรงที่เราให้กับลูกค้านะคะฟองละฟองน้ำตัวนี้นะคะเราจะให้ลูกค้าทุกครั้งหลังใช้บริการทางร้านเราเสร็จนะคะเราจะมีให้ลูกค้าเลยและลูกค้าก็จะทำการซื้อนะคะอาจจะเป็นแบบที่ปอปอโชว์ให้ดูนะคะและลูกค้าเขาก็จะสั่งซื้อกับเรานะคะครูหรือพี่เป่าเปาหรือเป่าเปาขอซื้อเพิ่มได้ไหมเขาก็จะมาขอซื้อกับเราในราคาที่ที่ช่างซื้อกันนั่นแหละค่ะเขาก็จะมาขอซื้อไปหลายๆอันเขาบอกว่ามันใช้ดีมากเลยคืออยากจะเอาไปให้เพื่อนๆเอาไปฝากให้คนที่บ้านใช้ด้วยเขาก็จะซื้อไปทีละถุงถุงหนึ่งก็ราคาแปดสิบบาทนะคะมีสิบอันเนาะมีสิบอันซึ่งราคานี้มันเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วมันเป็นของที่แบบใช้ดีโอเคนะคะโอเคมากๆคือแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบ ใช้เงินเยอะๆแล้วไปซื้อของดีอันนี้คือเงินหลักไม่ถึงสิบบาทอะแต่เราได้ใช้เป็นเดือนคือคุ้มค่ามากๆวันหนึ่งไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะแต่ว่าหน้าของเราสะอาดหมดจดนะคะหมดจดโอเคเนาะ อ่ะต่อไปนะคะถ้าใครได้ฟองน้ำแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะฟองน้ำเราจะใช้ยังไงนะคะเรามาดูกันนะคะว่าฟองน้ำเราใช้ยังไงอ่าอันนี้ก็จะมีวิธีการใช้ให้กับทุกคนนะคะก็คือเราจะมีเราจะเอาไปใส่ในน้ำอ่าวันนี้ปอเปาสาธิตให้ดูเลยนะคะเราจะมีน้ำนะคะสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าเราเอาใส่น้ำแล้วมันจะฟูเข้ามาทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนตามในรูปเลยในรูปก็อาจารย์เปาเปาทำเองนะคะอาจารย์เปาเปาทำให้มันเป็นทีละขั้นตอนเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ๊ะเราทำการใช้ฟองน้ำนี้อย่างไรนะคะอ่ะทุกคนดูกันนะคะเปาเปาทำสวัสดีค่ะพี่เอมี่นะคะสวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้ว
ทำในแก้วไหม
ขอหัวใจรัวๆนะคะ
เดี๋ยวไปเอาแก้วมาไหมแก้วน้ำ
วันนี้นะคะเราทำเอ่อข้างในก็โปรโท วันนี้เราเราทำการสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันอย่าง ชัดเจนนะคะจริงๆเรามีกล้องแค่สองกล้องนะคะแรกๆเรามีกล้องสองกล้องคือกล้องในคอมแล้วก็กล้องในมือถือแต่วันนี้คือแฟนทำให้มีสามกล้องก็คือกล้องในคอมกล้องในมือถือแล้วก็ อีกเครื่องหนึ่งสองเครื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะเห็นได้แบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะชัดเจนยิ่งขึ้นคือทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะอ่ะแต่กล้องในในคอมเราไม่ใช้นะคะกล้องในในคอมมันจะเอ่อไปนู่นนั่นนี่ไม่ค่อยได้นะคะปอก็เลยใช้กล้องมือถือกับมือถือข้างหลังนะคะสองอันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เป่าเปากำลังเอาถ้วยนะคะ มาสาธิตการใช้ฟองน้ำกันนะคะ สาธิตการใช้ฟองน้ำนะคะอ่าโดยการจะเทน้ำใส่ถ้วยนะคะ จะเทน้ำใส่ถ้วย แล้วก็จะเอาฟองน้ำใส่เข้าไปในน้ำแล้วให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันฟูประมาณไหนนะคะ คือจะใช้ดีมากๆค่ะตัวนี้อ่า
พอเห็นไหมเราไม่จะเห็น
พอเห็นไหมจ๊ะทุกคนอ่ะถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใส่ลงไปแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นใช่ไหม
เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เห็นไหมคะ โอเค เห็นชัดเจนนะคะ โอเค ทีนี้เราจะใส่เข้าไปในน้ำแล้วนะ โอเค
เห็น
อ๋อ ไม่ใช่ ไปเยอะเกินไปเอามาด้านนี้
ไปทางนู้นแล้ว
โอเค อ่ะ ลงไปอีกนิดนึง อ่ะ ชัดเจนนะคะ ทีนี้เราจะเอาฟองน้ำใส่เข้าไปในน้ำเลยนะคะ จะได้ให้ทุกคนได้รู้กันว่า เอ๊ะ เราใช้ประมาณไหน เราจะได้เป็นแนะนำให้ลูกค้าถูก ถ้าช่างยังไม่เคยใช้แนะนำให้ช่างใช้ก่อน เพราะว่ามันใช้ดีมาก เราจะติดใจนะคะ เพราะว่าเป่าเปาก็ใช้ เป่าก็ใช้ แฟนก็ใช้ แล้วก็ลูกค้าเกือบทุกคนของเป่าใช้กันทุกคน แล้วก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซื้อไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะอ่ะเพราะว่าที่บ้านก็จะมีพ่อแม่จะมีแฟนจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้นะคะล้างหน้าได้อ่ะใส่เข้าไปเลยวางนะคะอ่ะตอนนี้เรากำลังวางเข้าไปเห็นไหมคะมันจะฟูเข้ามา
วาง ไวมาก
รอก่อนอ่ะจุ่มเข้าไปทั้งอันแล้วตอนนี้นะคะเรามาดูกัน
ตอนแรกคือน่าจะจุ่มแค่บน
อ่าที่ทำให้โชว์ที่โชว์ให้ดูคือจะจุ่มให้ทุกคนดูทีละนิดทีละนิดเห็นไหมคะอันนี้เห็นไหมคะมันใหญ่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะมหัศจรรย์มาก <laughs> เออใช่ไหมอ่ะมันทำดูสิมันฟูขึ้นมาแล้วดูสิดูสิมันจะนิ่มมากเวลาเราทำความสะอาดหลังต่อขนตาเนี่ยมันจะไม่กินขนตามันจะทำให้ขนตาเราเนี่ยสะอาดเคลียร์หมดจดอ่าแล้วมันสามารถซับน้ำ
แป๊บเดียวไม่กี่วิ
บนขนตาเราได้ดูสิใช้เวลาไม่กี่วินาทีดูสิฟองน้ำของเราเสร็จแล้วนะคะฟองน้ำของเราเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเราก็บีบให้มันแห้งๆนะคะอ่าทีนี้เป่าจะมาสาธิตการทำความสะอาดให้ดู แต่ว่ามันอาจจะไม่ออกเพราะว่าอันนี้มันเป็นแอปนะคะ มันเป็นแอป มันเป็นแอปทาทาลิปให้ด้วย ทาอายแชโดว์ให้ด้วย เติมขนตาให้ด้วย เติมขนตาล่างให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนนะ อย่าบอกว่ามันปลอมนะ แต่คือล้างลงไปอย่างนี้เลยนะคะ โอเค อ่ะมันเป็นแอป ดูตรงนี้สิ เอ๊ะ เห็นไหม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 มันยังมีลิปมาที่มืออยู่นะคะ อ่ะนี่ป้องมานาเซอร์ก็ได้โอเค ทีนี้นะคะ เป่าจะทำการสาธิตนะคะ โอเค มาให้กับทุกคนได้ดูกันเนาะ
ต้องรอแป๊บนึง
อ่ะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ โอเคเนาะ จะใช้ตัวนี้นะคะ นี่ เราจะใช้ตัวนี้ปีศาจน้อย หมุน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 ผิดด้าน หมุน อ่ะ จะใช้ปีศาจน้อยนะคะ ฉีดใส่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นฟองน้ำเห็นไหมคะทุกคน เห็นแล้วเนาะ อ่ะ จากนั้นเป่าก็จะเอาโฟมเนี้ยค่ะ ที่ที่มีโฟมตัวเนี้ยค่ะ มาทำการล้างตาของเป่าเองนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ล้างตาของเป่าเองนะคะ เป่าก็จะล้างลงไปอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะมีขนตามาให้ด้วยอันนี้นะคะ แต่ของจริงมันอยู่ข้างใน เห็นไหมคะ เป่าก็จะล้าง ล้าง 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 ล้างได้ทั้งลิป ล้างได้ทั้ง ทั้งหน้าทั้งขนตา
บี บีครีม
ทั้ง บี บี ครีม คือล้างได้หมดเลยนะคะ
เจล
อ่า
มีบีบีคล้ายๆสลิง
อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้ มาอีก เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะทำการล้างลงมาอีก เห็นไหมคะ ล้างสะอาดมากนะคะ สะอาดมาก ต่อไป <laughs> เพราะว่าเป่าไม่ได้ทาบีบีมาเลยไม่มีสี ทีนี้ถ้าเป่าเป่าทาลิปอยู่นะ เดี๋ยวเป่าล้างลงมาที่ลิปทุกคนก็จะเห็นสีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป่าก็จะล้างลงมาที่ลิป
ไม่แสบไม่อะไรนะเป็นสูตรน้ำ
ไม่ระคายเคือง เห็นไหมคะ ก็จะมีคราบแล้วเห็นไหมคะ ก็จะมีคราบลิป แต่เป่าก็ยังมีลิปเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นกล้องแอปนะคะ อ่ะก็ยังมีลิปเหมือนเดิมเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ลิปออกมาแล้วในฟองน้ำเห็นไหมคะ มันมีคราบแล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เอง คือเราสามารถล้างได้ทั้งหน้า ทั้งตา ทั้งปาก เราใช้แค่แผ่นเดียว แล้วเราใช้แค่ขวดเดียว วันนี้ไม่ได้มาโฆษณาขายโฟมสปา ไม่ได้มาโฆษณาขายฟองน้ำ เพราะฟองน้ำใกล้หมดแล้ว สปาเหลือไม่ถึงสิบขวด ไม่ได้มาทำการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราขายดีอยู่แล้ว แต่ว่าจะให้ทุกคนทำการดูแลตัวเองให้เป็นนะคะ ดูแลตัวเองให้เป็น พอเราล้างเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอาน้ำนะคะ จะเอาน้ำที่เราเตรียมไว้ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะล้างน้ำตรงนี้นะคะ คือให้มันเปลี่ยนหมาดๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องบีบให้มันแห้ง เปลี่ยนหมาดๆอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีคราบสกปรกอยู่ เราก็ล้างตรงคราบสกปรกออกนิดนึง เราก็เปลี่ยนหมาดๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้เห็นไหมคะ เอาออกนิดเดียว เอาน้ำออกนิดเดียวแค่นี้เอง เห็นไหมคะ เอาออกแค่นี้ จากนั้นเราก็จะมาที่หน้า ก็คือจะลงมาหมดเลย จะให้มันลงมา โอ้โอ้ จะให้มันลงมาอย่างเงี้ยค่ะ จะให้ลงมาหมดเลย เห็นไหมคะ จะให้ลงมาหมดเลยแบบนี้ เห็นไหมคะ จะให้ ลงมาอย่างเงี้ยค่ะ จะให้ลงมาหมดเลย เพื่อให้น้ำได้ล้างสิ่งสกปรกทั้งหมดเหล่านี้ออกมา เห็นไหมคะ อ่ะ เราจะล้างอย่างนี้แหละค่ะ แบบนี้หลายๆรอบนะคะ แบบนี้หลายๆรอบ พอเราล้างเสร็จแล้วปุ๊บ ให้บีบ ตัวฟองน้ำตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะให้บีบตัวนี้นะคะให้มันแห้งๆแห้งๆพอล้างเสร็จแล้วบีบให้มันแห้งๆจากนั้นปุ๊บเราก็จะทำการซับบนขนตาของเรากดแป๊บเดียวเบาๆไม่ต้องแรงนะคะกดทับไว้ปุ๊บ ขนตาเราก็จะแห้งนะคะแห้งก็คือมันจะดูดน้ำของเราไปเกือบหมดแล้วนะคะไปเกือบหมดแล้วจากนั้น จากนั้นเราต้องใช้อ่ะนี่ปังหัวปากจะเกินนะก็ไรสปีกอ่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องใช้อะไรคะ อันนี้คือทดสอบตัวเองให้ให้ทุกคนได้ดูกันทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อเขาใช้กันแบบนี้ปกติจะทำยังไงคะจะพูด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 อย่างเดียวทุกคนอาจจะยังไม่เก็ตนะคะแต่วันนี้คือเอาตัวเองเนี่ยมาสาธิตให้กับทุกคนได้ดูกันทุกคนต้องทำการดูแลตัวเองให้เป็นและช่างต้องสอนลูกค้าให้เป็นเข้าใจไหมคะถ้าช่างยังทำไม่เป็นเราจะสอนลูกค้าได้อย่างไรนะคะถ้าเราสอนลูกค้าได้ไม่ดีลูกค้าก็จะดูแลตัวเองได้ไม่ค่อยดีนะคะโอเคต่อไปเรามาดูกันนะคะ อ่ะเจอน้ำแล้วมันไม่ไปอ่ะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะ จากนั้นนะคะเรากลัวว่าเราขนตาเราเนี่ยจะแห้งไม่สนิทจะแห้งไม่โอเคเป่าแนะนำให้ซื้อกระดาษทิชชู่แบรนด์นี้นะคะก็คือของแมคโครใช้ดีมากๆกระดาษทิชชู่อันนี้จะค่อนข้างหนานะคะก็ไว้จังกระดาษทิชชู่นะคะอ่ะกระดาษทิชชู่จะค่อนข้างหนาจากนั้นนะคะเป่าก็จะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะพับมาก่อน พับให้เป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเป่าเป่าพับให้เขาดูนะคะอ่ะพับให้มันเป็นประมาณนี้นะคะพับให้มันเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะอ่ะดูกล้องข้างล่างนะคะเป่าเป่าพับให้ทุกคนได้ดูกันจากนั้นเราก็จะซับค่ะซับลงไปเห็นไหมคะซับลงไปปุ๊บขึ้นมาจริงๆอ่ะมันไม่มีแล้วมันไม่มีน้ำมันไม่เปียกแล้วถ้าใช้ฟองน้ำแต่ถ้าใครไม่มีฟองน้ำก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับเอา แนะนำแบรนด์นี้เพราะว่าแบรนด์นี้มันค่อนข้างโอเคปอคิดว่าโอเคแล้วก็ราคาโอเคด้วยนะคะคือมันไม่ได้แพงแล้วก็มันไม่ได้ ของมันไม่ได้แบบไม่ดีคุณภาพโอเคนะคะอ่ะไม่ได้มาโฆษณาขายกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะมาสอนให้ทุกคนว่าเออเขาใช้ดีนะคะต่อมาเราก็ใช้ไดร์เป่าค่ะไดร์เป่าที่โชว์ให้ทุกคนได้ดูก็คือไดร์เป่าที่เราเป่าให้กับลูกค้านะคะที่เราเป่าให้กับลูกค้านะคะที่เป่าเป่าโชว์ให้ดูอ่ะทีนี้ เราก็จะทำการเป่าค่ะ เป่าเข้าไปเลยค่ะพอเป่าจากนั้นเราก็ทำการใช้แปรงค่ะอ่ะเป่าเป่าโชว์แปรงให้เขาได้ดูกันนะคะเราก็จะใช้แปรงอ่ะลองดูนะคะเป่าเป่าโชว์แปรงเห็นไหมคะมันจะเป็นเซตหนึ่งที่เราเอาให้เอาให้ลูกค้าใช้กันเราจะเอาแปรงตัวนี้นะคะทำการหวีขนตาของเราให้เคลียร์อ่ะหวีขนตาเป่าหวีให้ดูนะคะอ่ะ เราก็จะทำการเป่าอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำการหวีหวีขนตาเห็นไหมคะ ปัด เห็นไหมคะ ปัดให้เคลียร์หวีปัดให้เคลียร์ขนตาเราก็จะเป็นทรงมากขึ้นเราก็จะโอเคเลยไม่ต้องทำอะไรมันเยอะแยะมากมายเราแค่ทำการทำความสะอาดของเราให้ดีเหมือนที่ปอสอนให้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นอ่าแล้วขนตาเราก็จะสะอาดไม่ต้องกลัวหรอกว่าขนตาจะมีคราบจะมีจะมีเห็บจะมีอะไรมาเกาะติดอยู่ไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอนนะคะอ่ะสองอย่างนี้สำคัญมากโชว์ให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบใครที่เข้าใจขอหัวใจรัวๆนะคะสวัสดีค่ะมาเม สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะสวัสดีเลิฟลี่นะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะคือวันนี้ ใส่ใจในการสอนมากคือเราทำการเตรียมทุกอย่างแล้วถ่ายรูปทำ PowerPoint ให้กับทุกคนนะคะจริงๆไม่จำเป็นต้องมาแชร์ให้ทุกคนก็ได้แต่คืออยากจะให้ช่างอยากจะให้ลูกค้าได้รู้วิธีการทำความสะอาดขนตาหลังต่อไม่ใช่เว้นรอบดวงตาไปเดือนนึงกลับมาปุ๊บโอ้โหคราบอะไรก็ไม่รู้คราบขี้ตาคราบน้ำตาคราบทุกอย่างมาเกาะเต็มเลยนะคะช่างก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะถ้าช่างที่กินเพิ่งกินอิ่มยิ่งไม่ไหวไปใหญ่นะคะโอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นทุกๆคนนะคะต้องทำตามนะตามตามนี้คือมันไม่ได้ยากเลยนะมันไม่ได้ยากเลยเนาะต่อมานะคะสิ่งที่เราต้อง สิ่งที่ทางเรานะคะทางเราให้เป่าไม่แน่ใจหรอกว่าช่างทั่วไปให้หรือเปล่านะคะก็คือ เราจะมีกระจกเล็กๆเป็นของขวัญให้กับลูกค้าถ้าลูกค้าได้ทำการต่อขนตาในมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปซึ่งถึงทุกคนอยู่แล้วนะคะก็ลูกค้าของเราก็ต่อถึงทุกคนอยู่แล้วนะคะ กระจกใบนี้นะคะก็จะมีให้ลูกค้าฟรีนะคะอ่ะปอปอโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะกระจกใบนี้ก็คือจะมีโลโก้จะมีน่ารักอ่ะคือเราทำมาให้ลูกค้าฟรีเลยนะคะทำมา หนึ่งพัน อันนะคะทำมา หนึ่งพัน ชิ้นนะคะใครที่ไม่ได้รับก็แสดงว่ายังไม่มาหรือต่อไปใครที่ไม่ได้รับก็แสดงว่าแจกหมดแล้วต้องรอรอบรอบถัดไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะแต่ว่าเป่าจะมีที่สเปรย์ฉีดฉีดฉีดหน้านะคะสเปรย์ฉีดหน้าเพื่อให้ลูกค้าที่มาทำการต่อใหม่เขาทำการล้าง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 ตาเผลอไปโดนที่แก้มทุกอย่างนะคะเผลอล้างออกไปจนแก้มมาแห้งกระเป่าก็จะมีสเปรย์น้ำแร่ให้ลูกค้าได้ฉีดในห้องน้ำด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าทุกคนจะทำการสั่งซื้อมาไว้ให้กับลูกค้าหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่ได้บังคับให้กับทุกคนเนาะแต่ว่ามีไว้ก็ดีนะคะแต่ว่าเป่าเป็นคนที่ชอบฉีดอยู่แล้วไว้ในห้องน้ำคือฉีดเองด้วยลูกค้าใครอยากจะฉีดก็ฉีดนะคะอ่ะปอปอก็ไปปอปอก็เอาไปฉีดหน้าตัวเองมา
ฉีดได้เลย ล้างเสร็จแล้วฉีดก็หน้าแห้ง
อ่ะ ให้ให้ลูกค้าอันนี้ไม่ได้ขายของนะคะอันนี้ไม่ได้ขายของเป่าก็ไม่ได้เป็นตัวแทนเขานะเขาก็คงไม่ขาดตัวแทนหรอกเนาะอ่ะเป่าก็ซื้อมานะคะซื้อมาทีนึงก็หลายแพ็คเหมือนกันเนาะซื้อมาจากไต้หวันนะคะเป่าก็จะทำการฉีดอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเกิดว่าเป่าเป่าทำงานหรือว่าเป่ารู้สึกว่าหน้าตัวเองเหมือนหนืดๆยังไงไม่รู้เป่าก็จะมาเติมน้ำอย่างนี้นะคะ แต่เติมเติมกว่าจะจำได้ไปเติมก็น่าจะ สองสาม เดือนครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้ขยันเติมไม่ได้ขยันขนาดนั้นถ้าขยันขนาดนั้นก็คงไม่ต้องใช้แอปในการไลฟ์สดเนาะเออประมาณนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะวิธีวิธีนี้ทำได้ทั้งก่อนและหลังต่อขนตาใช่ค่ะใช่เลยแต่ว่าก่อนต่อขนตานะคะก่อนต่อขนตาทุกๆคนต้องระวังนะคะต้องทำความสะอาดให้เคลียร์ถ้าใช้สปาต้องตามด้วยน้ำเกลือนะคะพอใช้สปาตามด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วต้องตามด้วยโปรตีนรีมูเวอร์ขวดเขียวอ่ะปะเปาโชว์ให้เขาดูหน่อยนะคะโปรตีนรีมูเวอร์ขวดเขียวถ้าก่อนต่อนะแต่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเอ่ออ่ะเห็นไหมคะปะเปาโชว์ให้ดูแล้วโปรตีนรีมูเวอร์ขวดเขียวอันนี้คือก่อนต่อขนตาต้องทำ step นี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าหลังต่อขนตาลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรขอแค่มีสปาขอแค่ทำความสะอาดตาอย่างล้ำลึกขอแค่ใช้ ที่ cleansing สูตร water นะคะไม่ใช่ cleansing สูตร oil หรือครีม นะคะอ่ะ ถ้าเราทำการทำการทำความสะอาดตามที่เป่า พูดให้ในวันนี้นะคะขนตาของเราก็จะอยู่เป็นทรงสวยงามแล้วก็จะติดทนได้นานและดี นะคะอ่ะใครที่ชอบใจใครที่เข้าใจขอหัวใจรัวๆนะคะขอหัวใจรัวๆนะคะก็คือตั้งใจมากค่ะตั้งใจที่จะมาทำคลิปนี้ให้กับทุกคนนานมากแล้วนะคะก็และก็ได้ทำการไลฟ์ให้ทุกคนหลายรอบเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราทำการไลฟ์เฉพาะพูดอะพูดพูดพูดแล้วก็แบบทำท่าให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าเป่าคิดว่าวันนี้คือเรามีทั้ง PowerPoint เรามีทั้งอุปกรณ์ให้กับทุกคนดูแล้วเราสาธิตให้ทุกคนได้ดูแบบสดๆนะคะอาจจะผ้าเปียกเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยตอนนี้พอเมื่อกี้เป่าล้างลงไปปื้ดลงไปหมดเลยเสื้อในก็เปียกหมดแล้วอ่ะ
เจี๊ยบเลยไลฟ์รัว
พี่เจี๊ยบ ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะคือเป็นกำลังใจเนาะให้กับเป่าเนาะที่ทำการทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันจริงๆแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือมีคนทำคลิปที่มีสาระมีคลิปที่ทำคลิปที่เอ่อให้ทุกคนได้พัฒนาฝีมือกันเยอะมากซึ่งเป่าคิดว่ามันดีต่อผู้บริโภคทุกคนนะคะะผู้บริโภคก็ สามารถไปดูเยอะๆ ไปดูเยอะๆแล้วก็นำมา adapt ใช้กับในร้านเรานะคะซึ่งเป่าคิดว่าคนไทยมีน้ำใจนะคะทุกๆคนก็คือช่วยเหลือกันนะคะรวมถึงคนที่มีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้าไปตอบคำถามนู่นนั่นนี่นะคะอ่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ดีมากนะคะและเป่าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้กับทุกคนตั้งแต่เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆเนาะเป่าเข้ามาเมืองไทยเป่าแชร์ความรู้ไปเดือนเดียวคือคนรู้จักเป่ามากกว่า
เจี๊ยบไลฟ์ไม่หยุดแล้ว
มากกว่า สองพัน คนเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเป่าได้ยอดไลค์มากกว่า สองพัน ก็น่าจะรู้จักเป่ามากกว่า สองพัน เนาะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือยอดไลค์เกือบจะถึง หนึ่งหมื่น นะคะจริงๆยอดไลค์จะถึง หนึ่งหมื่น เยอะไหมไม่เยอะหรอกของคนอื่นตั้งหลายแสนแต่เป่ารู้สึกว่าอุ้ยมันเยอะแล้วคือภูมิใจแล้วอ่ะเออได้ตั้งหมื่นนึงคือแบบมีความสุขแล้วนะคะมีความสุขแล้วคือ เราเป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งเราสามารถให้คนหนึ่งหมื่นคนมองเห็นเราเราก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะคะคิดว่ามีสาระหรือคิดว่าโอเคก็ช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแชร์เข้าไปได้หรือจะเอาเซฟไว้ดูเองก็ได้หรือจะเอาความรู้ที่เป่าสอนให้ทุกคนไปสอนให้กับนักเรียนไปสอนให้กับลูกค้าของเราก็ได้นะคะยินดีทุกอย่างเลยนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆให้สำหรับทุกๆคนนะคะที่ส่งมาให้นะคะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะปาเปาลาเขาหน่อย
เดี๋ยวกันนะหมอกำลังเดี๋ยวกันนะกำลังจะส่งลิงก์ให้
อ่ะเดี๋ยวเปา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 จะส่งลิงก์อะไรให้
ไม่ใช่ส่งส่งอีกอันนึงเผื่อไปติดตามเจอ
อ๋อโอเคนะคะมันจะมี
ของ YouTube พี่พี่อะไรนะพี่ เค ไอ บี บิวอ่าถึง
ใครนะ พี่อะไรนะพี่ขวัญ
ไม่ใช่
พี่เจี๊ยบ
เออเจี๊ยบออกเสียงจะถูกแล้วเอาถูกแล้วดิเมื่อกี้นะถูก
พี่เจี๊ยบทำไมปอปอคิดถึงพี่เจี๊ยบเหรอ
รัวเลยรัวเลยไลค์รัว
<laughs> ล้างต่อขนตาแล้วสามารถสามารถล้างทำความสะอาดได้บ่อยแค่ไหนคะกาวจะไม่เสื่อมจริงๆเราล้างทำความสะอาดได้ค่ะถ้ากาวมันแห้งจริงๆแล้วมันก็ไม่เสื่อมค่ะไม่มีแบบว่ากาวเสื่อมเนาะ
หลังปกติ
เป่าก็ล้างแบบนี้ทุกวันค่ะเป่าเป่าก็ล้างทุกวันแล้วก็จริงๆเป่าเอาแฟนต่อขนตานะคะเป่าทดสอบกาวเป่าจะใช้แฟนแล้วก็เป่าให้แฟนล้างน้ำอุ่นน้ำอุ่นก็คืออุ่นไม่ใช่อุ่นอย่างเดียวอุ่นแบบ ไปในแนวร้อนแล้วอะแล้วก็เขาแบบล้างลงมาแล้วก็แบบว่าขยี้ตาด้วยก็โอเคนะคะก็อยู่ได้เป็นเดือนเนาะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนตาจริงแต่ละคนด้วย
อืม ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับขนตาจริงแต่ละคนขึ้นอยู่กับการต่อของช่างนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ กาวของเราที่เราใช้อยู่ ขึ้นอยู่กับการทำความสะอาดด้วยนะคะมันเชื่อมโยงกันนะคะค่อนข้างเยอะเนาะอ่าจริงๆมีคลิปหลายๆคลิปลองไปเลื่อนดูในไลฟ์ของเรานะคะเยอะมากนะคะเยอะจริงๆนะคะ อ่าเข้าใจไหมคะ อืมภาคสอนใช่ไหมคะภาคสอน เดี๋ยวว่างๆมาหานะพี่เจี๊ยบคิดถึงไม่ได้เจอนานมากขอบคุณหัวใจรัวๆสำหรับทุกคนที่มีให้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วจ้า อ่า
เจอกันคลิปหน้า
ฝากแชร์ ฝากแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามด้วยนะคะ ใน YouTube จะเป็น Master เป่า